นี่ครับพี่น้อง ไอเดียการเฮ็ดเข่งใส่ปลาครับพี่น้อง ใส่ ตะแกรงพัดลมครับแล้วก็ ใส่อันล้อจักรยานครับพี่น้อง พันใส่กัน ใส่แนวลอยพร้อมนี่ครับ ไอเดียใหม่ครับพี่น้อง
จังใดจังใดก็ซอยกัน ที่คณะกรรมการเขาออกตรวจบัตรได้ เหลือเวลา15 นาทีเด้อ เอาเหลือเวลา15 นาทีกองด้วยการให้พี่น้องเอากล่าวมาพี่น้อง ก็จะอีก15 นาทีก็จะได้เปิดให้พี่น้องลงจับปลาแล้ว เวลาก็
สวัสดีครับสวัสดี FC แม่พลอยทุกท่านครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านกงพานครับอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับ ครับพี่น้องน้องป่าจังหลังนะครับ น้ำคุ้นคุ้น เห็นร่องสะดุ้งแล้วก็คืออยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ปลาจีนปลาตะเพียนเขาดีอยู่ครับพี่น้อง มาจังมาค่อย เบิ่งมาชมกันครับพี่น้อง
4
เอาครับพี่น้องเริ่มเปิดกันแล้วครับบานนี้ครับ
5 6 7
เบิ่งมาชมกันครับบาทแรกครับพี่น้อง
8 9 10 สาธุเด้อ
บาทแรกแหกมัน อ๋ อ
สาธุเจ้าปูพานที่ศักดิ์สิทธิ์ปล่อยปลาให้พี่น้องลูกหลานได้เมื่ออยากเมื่อกินเบิดสุขสุขคนเอาทายท่านนะ
โอ
ทายยูทูบเข้าออกไปได้เลยแต่ว่าอย่าออกมือนี้เด้อข่าว
้ พี่น้องเบิ่งครับบานนี้ครับเบิ่งครับ
อย่าทายออกสดเด้อ้
โอ
ให้มันกลายมือนี้จะกัน
สุดยอดครับสุดยอดมือนี้ครับ
เอาพี่น้องให้มันหมานน้ำกันนะโอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องเฮากำลังสิได้ปลาถ้าผมมาติดน้ำมูตัว
หมานสุดยอดครับ
เห็นจะไม่ให้พี่น้องมาซอย <laughs> เอาพี่น้องมันหมานเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เอา
เบิ่งยาวๆไปครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
พี่น้องมันหมานน้ำกันโอ้ยพี่น้องเฮาอีก 2 ปีทั้งหน้าจังพอกันไหม
ปลานี่สุดยอดเลยครับน้องนี่ครับ
ระยะเดือนมีนาเมษาเด้อเดือนมีนาเมษาหนองทงหน้าเด้อ จังมาซอยกันไม่อีก คันทั้งท่านผู้ใหญ่บ้านหรือคณะกรรมการหมู่บ้าน มอบหมายให้พ่อใหญ่สร้างกับทีมงานมาจัดกติจัดหนองทงหน้า30 กว่าไร่เด้อ ผู้ใหญ่บ้านทั้ง3หมู่บ้านกับคณะกรรมการห้องไว้50,000 บาท <laughs> เอา ให้ประชุมกันเพิ่นว่าเสี่ยวจังใดกล่าวกัน เอาสำหรับพญาสร้าง ขอจบประชาสัมพันธ์ตำนี่สะก่อน หลังจากหันกะที่ให้พี่น้องตึกปลาจนเมื่อยจนพอใจพนละ หลังจากพี่น้องตึกปลาเมื่อยพอใจแล้วก็ ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้ออยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันไหม้
โอ ทางพุ่นครับพุ่นครับ
หลายๆน้องที่ประกาศให้พี่น้องชื่อเอา วันที่19บ้านนี่นะพี่น้อง เอาประกาศเทื่อสุดท้ายเด้อน้องปลาให้พี่น้องเชื่อเอา
เสือม่วงครับเสือม่วง
เอาสำหรับแม่บ้านผู้มาร่วมจับปลามานี่ เขียนเอาเด้อบ้านใดพญาสร้างประกาศสัมพันธ์ไป กับวันที่10อยู่บ้านน้องแว่งแก้มหอมย่างหน่อย โอ้ยอ่อนซ่อนปลาตองกายไง
ป่าพี่น้องสะอ่อนป่าครับพี่น้อง
ปลาตองกายไงย่างหน่อย 2-3 กิโลเพิ่นได้ไปแล้วนี่เอาให้พี่น้องมันมาน้ำกัน
อ๋อ หมานกันทุกคนครับมื้อนี้ครับ
ว่อนวือวือยิ่งมาเศร้าหนาผู้ขาเราไว้แทบมันปลาตองกายไง
เอาบ่เอาซ้ำ
เอาวันที่13ถามไผ่ตำบลบ้านวานอำเภอท่าบ่อครับพี่น้องวันที่13ค่าลงจับปลา200 บาทสะดุ้งกระเดื่อง500 บาทแห่แพร่200 บาทเอาวันที่19เด้อพี่น้องวันที่19ไปซอยพี่น้องบ้าน โคกลามตำบลบุงแก้วน้องแปดไลเด้อพี่น้องเด้อน้องแปดไล บ้านโคกลามตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาดเด้อบ้านบุงแก้วอำเภอโนนสะอาดวันที่19ไปซอยกันอัตราค่าลง200 บาทราคาเดียวเอาแต่แหตั้งแหแพร่บ่เอาเด้อสะดุ้งกระเดื่องกับว่า เอาสะดุ้งตั้งแหตั้งบ้านโคกลามตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาด200ราคาเดียว เอาปลาตองกายมาขายให้เพิ่นเด้อปลาตองกายไง เอาปลาตองกายประมาณตัวนั้นประมาณ3 โลขึ้นมาขายเนี่ย
อ๋อตายังเบิดอยู่ครับพี่น้องผมยังดิ้น
กรรมการเพิ่นนี่ซื้อไว้ลาบกินเอาขึ้นมาขายได้เลยปลาตองกายกันจะขายเด้อ
ในสะดุ้งอยู่ครับ นะครับ เป็นปลาจีนครับพี่น้อง โอ
เอาน้อง้ใดจื้อว่าท่านฟังว่าท่านโทรหา
ทางพุ่นครับพุ่น โดดตามๆครับ
พญาสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเอาท่านผู้ใหญ่บ้านมาเว้าบ้านนี่พญาสั่งจบประชาสัมพันธ์ซ้ำนี่ละมาเว้าต่อเอาเปิดเพลงก่อนก็ได้ให้เขาเจ้าฟังเพลงมวนๆเอาปลาบาดเอาเปิดเพลงเปิดมาล่ำซะ
โอ้
ประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้องตลอดงานครับเพิ่นก็เป็นคนผู้หนึ่ง ที่มีชื่อเสียงเรื่องน้ำหรือว่า ในฉายาในการเว้าการจา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีให้กับพี่น้อง ติดบัตรละ4บัตรละ
โอ้พี่น้อง ปลาตะเพียนแม่บักใหญ่ครับคุณครับ
5 บ่นึกว่าฝันว่า พี่น้องมาสมกับใจพี่น้อง้มักอีหลี
โอ
สมกับพี่น้องมานอนอยู่กับวันค่ำคืน
ตะเพียนตัวบักใหญ่ครับ
ที่มาจับป่าบ้านหนองกกพานของเฮา นะครับเฮาก็บ่มีน้ำใจยังนอกจากว่าให้พี่น้องเฮานี่ ได้อวยพรให้พี่น้องเฮาได้ป่าได้หลาย นะครับจังใดก็ขอขอบคุณสำหรับพี่น้องเฮา นะครับที่มาซอย ทำบุญการกุศลในครั้งนี้ มาร่วมกันแล้วมารวมรับประทานอาหารน้ำกันช่วงเช้าก็มี
เอา
ทางแม่ค้าเพิ่นก็มาบริการข้าวเปียกให้กับพี่น้องเฮา
เอาโดดครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด
หลังจากเที่ยงนะครับเที่ยงเฮาก็ที่มีการต้มปลา
โดดดีขนาดเลยครับพี่น้อง
กินจักน้อยนะครับมีการลาบปลา อยู่ที่เอาสถานที่นี้นะครับที่เป็นวัดจอมแจ้ง
ปลาแนนดีครับปลาแนนดีครับมื้อนี้ครับบัตร 200 บาทครับพี่น้อง
ในบริเวณวัดของเฮาละครับไปลาบปลาต้มปลากินกัน นะครับเพราะว่าไปซุ่มกันอยู่ที่กองด้วยกัน นะครับจังใดกายพี่น้องเฮา
อ๋อ
ผู้มา ลงจับป่าในมื้อนี้หรือคณะกรรมการครับ แต่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขความเจริญให้ได้ปลาได้หลายครับพี่น้อง ผมเดี๋ยวเบิ่งวันถึงเลขละมื้อนี้ <laughs> ว่ามันขัดตาจกเที่ยเดียวก็พอตัวกันลอยสองลอย <laughs> พี่น้อง อีก2 ปีมาเองพี่น้อง ปลาปีนี้เป็นตาไน ปลาปีนี้บ่ได้ออกจากโจพี่น้องบ่ได้ว่านจับกินนะครับรักษาไว้กับพี่กับน้องที่มาร่วมทำบุญกัน นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไม่ได้ไปทางไหนครับ มอบให้ทางวัดเท่ามอบให้ทางหลวงพ่อ
เรียบร้อยครับ
เพื่อน นะครับจังใดกาสลับมื้อนี้กา ถึง5 โมงนะครับเด้อ5 โมงแรงครับเฮากับปิดนะครับเนาะ จะนอนทำพลละครับพี่น้อง5 โมงแรง จะเพิ่งพ่อ
อ๋อพี่น้องปลาดุกครับ
ดูปลาตองกายหรือปลาอีสก
ตัวบักใหญ่ครับนี่ครับ
หรือว่าปลานวลจันทร์
โอ้
ปลาตัวที่ใหญ่นะครับพ่อได้คณะกรรมการเป็นลาบ ลาบกิน
เอาตักเรียบร้อยครับ
นะครับจังใดกับคณะกรรมการก็มือเศร้าใน ผมนะครับผมอีก2 ปีนะครับจากที่เกษียณอายุราชการ
ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นบานนี่ครับพี่น้องเอ้ย
นะครับจังใดพี่น้องเฮาว่า
แตกสวดๆครับ น้ำแตกพักๆ
ที่พยายามหาปลาทางกรมประมง จัดสรรหามา หมองไหนมีปูมีปลานะครับเพื่อที่พี่น้องเฮา ได้อยู่ได้กินกัน ยังอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ผักมันอยู่ต่างๆนะครับเนาะอันนี้ปลากดนะครับก็เอินปลากดปลากดข้าง นะครับปลากดข้างนี่จำตัวซ้ำแขนแล้วนะครับปลากดข้าง โอ้แต่สะอ่อนเนาะพี่น้องเฮา ผู้ใดบ่มาปีนี้โอ้เป็นแต่เสียใจอยู่นะครับเพราะว่าปลาหลาย หลายเกินคาดนะครับ <laughs> ระวังตกน้ำเด้อให้ยศเบิ่งนั่นล่ะ ว่าจะงุ่มตะเหล่าขาวเลย ตกน้ำเด้อเจ้า เอาเบิ่งกันแย่งกันครับเอาเน้นความปลอดภัยน้ำนะครับ ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับจากในพี่น้องเฮากะ
เป็นกันยาวๆครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
เบิ่งแย่งกันนะครับ
มันหมานม่วนๆครับ
คุณพ่อกะ ว่าต่อกันครับ
เอา อันนายคิดเสียดำๆเด้อที่ได้ปลาตองไก่ เอาปลาตองไก่ขึ้นมาขายให้กรรมการเด้อขอซื้อไว้ลาบขอซื้อไว้ลาบกิน ราคากติกาสากลกันนี่แหละกติกาสากลราคาขายได้น้องเอาสำหรับปลานิ่นก็ โลละ 50 60 70ไปแล้วก็ตัวน้อยตัวใหญ่
ปลาสวายน้อยครับอันนี้ครับพี่น้อง ปลาสวายน้อยครับโอ้ยยกบาทแรก
เอาสำหรับราคาตกลงกัน
บาทเดียวก็ได้หลายเติบแล้วครับ
ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเด้อท่านขึ้นมาขาย แต่ว่า ท่านผู้ใหญ่บ้านกับคณะกรรมการขอซื้อเด้อทิศเสียดำนั่นเด้อ ขอซื้อไว้ลาบกิน คันว่าหลายสิกับกิโลละ100ละปลาตองกายหันมันหายากกิโลละ100ราคาดีก็มูคือปลาตองกายเด้อในหนองแต่ละหนองหัน ล่องลงมากก็สิแม่นปลาบึกโลละคันน้องได้หลายปลาบึกละกิโลละ50 บาทได้เสมอคันน้องได้หน่อยก็กิโลละ80 100เด้อคือกันกับปลาตองกายเด้อ แล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันเอาเด้อแต่ว่า
โอ้ทางพุ่นก็ได้ครับพี่น้องพุ่น
ให้ตึกปลาจะน้อยสักกันเด้อทิศเสียดำเด้อจังเอาขึ้นมาขายให้ผู้ใหญ่บ้านกับกรรมการเพิ่นลาบกินปลาตองกาย ตึกจังน้อยสักกันเท่าจังเอาปลาขึ้นมาผู้ขาเด้อ พญาสร้างกะ ที่เดินทางไปพ่ออยู่มองหันมองนีพุ่นละ
โอ
วัน้ที่10กับพ่อกันอยู่บ้านหนองแวงแก้มหอมอำเภอไชยวาน
โดดดีแท้ครับ
สะดุ้งกระเดื่องเพิ่นบ่เอาเด้อ
โอ้ ตักเอาบานนี่
พี่น้องสะดุ้งกระเดื่อง เอาแต่สะดุ้งยืนตังแหยืนตัง200 บาทแหแพร่ก็200 บาทเอาไปกันวันที่10วันที่12ก็คืออยู่บ้าน หนองสร้างข้าวหนองเนื้อที่ประมาณ30 ไร่ อัตราค่าลงจับปลา200 บาทสะดุ้งกระเดื่อง300 บาทไปกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่12วันที่13 บ้าน
ปลาในโอ้ได้
สะดุ้งกระเดื่อง
ฮอดปลาในบานนี้ครับพี่น้องนี่
500เอา
ปลาในท้องครับ
ธรรมดาก็200แหแพร่ 200สะดุ้งยืนตังแหยืนตังก็200น้องมีเนื้อที่70
อันนี้ตึกแหครับอันนี้ครับ
ไร่ ปลา5 ปีครับพี่น้อง บ้านน้องสั่งไร่น้องป้าปาขางวัดบ้านโคกรามตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาดเด้อพี่น้อง เอา200ราคาเดียว เอาสะดุ้งตั้งแหตั้งกับฟังนี่ล่ะสะดุ้งกระเดื่องแหแพร่บ่เอาเด้อ อย่าแก้แหแพร่ไปเด้อ
โอ้
ท่านเจ้าบ่ลงปฏิวัติน้อยใจให้กัน
โอ้
ใคร
เป็นตัวใหญ่แต่ทั้งคุณนะ
อันบ้านโคกรามนี่น้องน้อยเด้อบ่แม่นน้องใหญ่ น้องน้อยข้างวัดเด้อ ประมาณ8 ไร่ เก็บค่าลงจับปลาประมาณ200 บาทค่าจับปลา200 บาท เอาแหตั้งสะดุ้งตั้งเด้อบ้านโคกรามน้อง8 ไร่หันไปกันพี่น้องเอาสำหรับน้องใหญ่ได้ยินข่าวว่าเสียวันที่19มีนาพุ่นละเอาสำหรับเรื่องน้องปลากะจบซ้ำนี่สักวันฟังบ่ได้จื้อว่าท่านโทรหาพระยสร้างน้องเมกได้เด้อเอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆเอาเปิดเพลงเปิดหมอลำมันก็เจ้าฟังสักครับบาทนี่เอามอเตอร์ไซค์มาผมจะไปรถไปกินอ้อมหนูสักก้อนบาทนี่ <laughs>
เอา คือยกแวบยกแวบบานนี้ครับพี่น้อง เอาสะดุ้งทางคุณได้ครับ ตักเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ โอ้เกือบบ่อยู่ครับพี่น้อง ขาสะดุ้งเพิ่นคือเป็นจังซั่นนะ ครับไปตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับเบิ่งผลงานครับพี่น้องเบิ่งผลงานปลาครับปลาแม่เพิ่น โอ้หลายๆอยู่เนาะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาจีนครับผม เป็นการย้อนสะดุ้งครับพี่น้องแบบว่าเอาเชือกดึงเอาครับ ตัวนี้จะเป็นเชือกดึงครับพี่น้อง อีกตัวนี้จะเป็นยกมือครับ คนครับปลาตะเพียนโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อย่าขยายไงเลย
ครับ
ไงเลย
โอ้ย อ้าวมาบาดนี้เอา ปลาใน ครับพี่น้องทำงามเลยปลาในท้อง โอ้สามตัว
ฟังเบิด
ปลายัง
ปลาใน
ปลาในครับพี่น้องปลา
ปลาในไง
ปลาในไง
จ้ะอยู่พุ่นแห่งในปลากระโหตัวซ้ำผีตัวจ้ะ
ครับแท้อยู่ทางไหนปลากระโห
พุ่นจ้ะผู้ชาย
พุ่นวะ
นั่น
นี่
จับ
จับมาจับมา
สองตัวเลย
อีกสองตัว
ไม่อยากไปปลา
ลบกันไม่ดู อีหยังกันสองคนนั่น
ไม่อยากไปปลาอยู่
นี่ยังมันไพ่นั่นนี่ยังกันน่ะอีหยังกันน่ะอีหยังนั่นไพ่อีหยังนั่นไพ่
เอาไว้
ไปเนี่ยเอามา
แต่ว่ามันต้องสองคนจะเสีย
เอาโอ้ปลานิล โอ้
โคกขายโล7 6 7 7 7
โอ้ปลานิลครับครับ
หลายตัวอยู่
ยังอีกตั้งหลายได้อ
เดี๋ยวตอนนี้ออกก็ไปสับคนละด้วย
โอ้พุ่น
โอ้ไผ่นี่จับปลาเจ๊งไว้ไผ่นี่
เสียนตัวเนี่ย
เจ้
เสียนหาปลาเนาะหาปลาไผ่จับปลาเจียงเหียง
เออ ไผ่พกสะท้อนมาธรรมดาด้วย
โอ้ เอาสะดุ้งนะครับปลาจีนครับพี่น้องนี่ เว้นบาดโดดซ้ำนั่นนั่นนั่นเห็นไหมครับสะดุ้งครับ ตัวหนึ่ง ครับซื้อขายปลาครับพี่น้อง โอ้ ผู้มันก็ได้มาขาย
ปลาจีนหลายเรือ
โอ้ยปลาจีนล้วน รุ่นเดียวกันเบิดเลย ครับปลาจีนครับพี่น้อง
ปลาของปีก็ไม่เห็นเลย
เอาใส่นั่นน่ะ เออนั่นแหละเอาใส่ซะนะ
ปลาตอง
บาท หมดแล้ว เออเอา ว่าแต่แม่ชี้รอลอยเดี๋ยวเร็ว
อีบ่แม่พี่
ฮะ
อีรีบ่ซีโร่อีรี
เออก็อีหลีแล้วนี่ เอาให้เลยสิ
เอาครับปลาจีนถูกๆครับปลาจีนถูกๆซีโร่ร้อยครับ
400 400ค่ะ
ต้องการ
โอ้ยนี่ก็เจอไม่ว่าดิ
ปลา
ไม่ต้องมากินนั่นเอา
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว
ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมบาทนี้ พูดน่ะ
แจกเด้อขาย
4 โล 100
มาบาทเลยจะไปกิน4 โล 100 บาทเร็ว
เอาไปขายปลาครับนี่ก็ขายปลาให้กัน
นี่ก็ปลา
3 โล 100
ปลาทูน่านะคะ
ปลาเมืองนอก
บอกผู้ใหญ่บ้านด้วย อย่าปล่อยนะปลาทูน่ามาก
เอาปลานิ่นปลาตะเพียน
ครับพาไปหาเบิ่งสรุปปลาครับพี่น้องสรุปปลาคร่าวๆครับ มื้อนี้ ก็สิเป็นปลาจีน ปลาจีนปลาสวาย ปลาตะเพียนนะครับ โอ้พี่เป็นหลายมีแต่ปลารุ่นเดียวกันเบิดเลย
ปลาเก่ามายังเลย
ปลาเก่า
ปลาเก่าไปใส่หมด
อันนี้ก็เป็นปลาสวายน้อยยังเป็นปลาสวายน้อย ปลาเทโพ
เอาล่ะ
หาเบิ้งครับกำลังขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้
นำปลามาขายแล้ว
คนน่ะ
ไปไหนมาเด็กปลากายเนี่ย
โอ้ปลากายบ่ปลาตองกายตัวนี้ครับ
ปลาตองกายนะแต่ละ
ไม่ไล่ลาบได้เยอะนี่
ไปจากไปทางไหน ท่านนี้น้ำเพิ่น สั่งไว้รถ
มันไม่จะทางบ่ล่ะ
นี่ได้แต่ต้อง
ก็นั่น
โลจักบาทล่ะ
โอ้ปลากายไหม
โลละร้อยครับ โลละร้อย
มันปลาหลายก็โลละ80กับ
เอาเด้อก็ว่าเพิ่นรถได้หลายรถแน่
โอ้ กิโล
ต้องไกล
กิโลบ่ลดกิโลบ่ลด
ยังเลยมันก็ได้ร้อย
กิโลกว่าท่านปลาตัวนี้ กิโลขึ้นกิโลขึ้น
ปลายังไงวะ
กิโลขึ้นนั่นเอาเยอะ
5 โล 5 โล
5 โล
5 โลครับ
5 โลขึ้น 5 โล
โลละร้อยโลละร้อย
โลละร้อยครับ
ปลาตองไก่ไงครับตองไก่ที่โลขึ้นมา
ถึง
5 โลแล้วว่า5 โลลงไป
ว่างสิครับว่างนี่
สั่งขึ้นมาพี่สั่งขึ้นมาพี่สั่งมา
บ่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
5 โล
5 โล
โอ้ย
เหมือน
ซีโร่ขึ้นซีโร่ขึ้น
5 โล 5 โลดอก
บ่ถึงบ่ถึง
4 โล 9
4 โลขึ้น 4 โลขึ้น4 โล 7
5 โลครับ5 โลพอดี5 โลพอดี
5 โล 5 โล
หางมันตกหางมันตก
5 โลเต็มเยียดเลย
5 โล 50 บาทให้กรรมการมัน
5 โลเต็มเยียดเลย 5 โลเต็มเยียดเลยปลาตัวนี้
ครับคนหมานครับพี่น้อง ปลาตองไก่5 โลครับ
ผลงานครับวันนี้ผลงานนะครับ
ผลงาน
พี่น้องนะครับ
ครับ
นี่ครับผมนี่ครับโอ้ก็ได้ปลาตองตัวละ
เอานี้ดอกลูก เจ้าตัวมาเบ้านี้ดอกไปใช้ดอกอยู่นี่
สำคัญ
ไปใช้ดอก
จ้างเพื่อนนี่
อันนี้โลเท่าไหร่ต่อวัน
เดี๋ยว
โอ้ทางนี้เราขึ้นมาอีกแล้วครับมาเนี่ย โอ้ สดสดสดปลาจีนล้วน
จังไดจ้ะนี่ กิโลเท่าไหร่จ้ะนี่
โล40คนละเจ้าคนละเจ้า คนละเจ้าคนละเจ้าคนละเจ้า กิโลจ้ะ กิโลละบอก คือมันในที่ละร้อย
โอ้ยนี่ครับพี่น้องปลาแหเดียวครับ
มันเหยียบได้ปะล่ะ
เอาเนาะเอาเนาะแม่นบ่นี่
บ่จ้ะบ้าน
บ่บ้านนี่บ้านซื่อๆนี่ ปาดโถ
อันนี้บานเดียวครับนี่เป็นบ้านนี่
บาทเดียวครับพี่น้อง ทางแถเสี้ยนทางไหนนอเสี้ยนแหงไหนนอนี่
เส้นเลือดครับผมในเพจเส้นเลือดมองซิ่งครับผม
อ๋อเสี้ยนมองซิ่งครับนี่ครับเพจครับพี่น้อง ปลาจีนน้อยต้อย จะได้ก็ขึ้นเรือได้ผู้เดียว ผักแค่30 โลได้ครับพี่น้อง ดึงขึ้นเมื่อไว้ได้บาทนี้ครับพี่น้อง ได้หลายหลาย ดึงขึ้นเมื่อไว้ คักแท้ โคตรโพ กระดอกกระเดือ โอ้ มีป่ายังแน่ครับนี่
เอาปลาไปไว้เมื่อกี้นะพ่อเดี๋ยวก็มา
มีทุกป่าบ่ได้นี่
มันมีแต่ปลาจีน เดี๋ยวก็มาพ่อ
ปลาไปใส่
เดี๋ยวก็มา
ปลา นี่เดี๋ยวปลานิ้น
ปลา
โอ้
ปลาสมก็มี
ปลาตัว ปลาจีน ล้วนๆครับปลาจีนล้วนๆครับพี่น้อง
ได้ปลาตองไหมเนาะ
ปลาตองกับบ่มีค่ะ เอาฟองมาหน่อยอย่างมาใส่ละมันนะ
หมาหมดแล้วค่ะ
คือหมันเลยครับ
โอ้ยหมันอยู่หมันเหมาหมันเหมา
หมันเหมา ปลาโทษพี่น้องก็ได้หิวได้หอบ นะ ไปแล้ว เพิ่นก็มาหาซื้อปลาครับพี่น้อง มาซื้อปลาไปเฮ็ดปลาเอือบปลามักครับ ลงตลาดขายครับพี่น้อง
ไปให้ซ้ำเต้
ที่ซื้อปลาก็ย่านเก็ดแห้งก่อน
คือหำ
ครับ
ขายยังไงก่อน
ครับ จุดขายปลาครับพี่น้อง
มันปลา
ปลารวมๆครับ
ปลาตะเพียนมีเท่านี้
ปลารวมโอ้มีหอดปลาไล่อันนั้น
เก้าขีดที่ละแค่มันปลาไล่
นี่
ใส่ก็ได้ลูกล่ะ
นี่ปลาในท้อง
อ๋อเจ๊เจ๊ปลาในท้องค่ะ
ลูก
มันหนาวมันหนาวลูกมันหนาวมันหนาวมันหนาวอีเม
ขายเรียบร้อยเท่าไหร่ครับตัวนั้นนะ60 บาท
60 บาทจ้า
นั่น โอ้ลาบปลาท้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ไล่ทำไทยเป็นตะยาก
เราใส่เป็นโลนึงนะลูกปลายังใส่ก็ได้
นี่แหละเขาว่าปลาแข
ปลาแก่บ่อนยี่ดี
ปลาอีหยัง
ปลานี่
อันนั้นปลาอีสบ
อันนี้ปลาจันทร์ครับ
ตัวนึงใส่อีกนะลูก
ปลายังว่าใส่ ปลานิ่นปลาอันนี้เขาก็ได้เอาปลานิ่น
ครับพี่น้องสำหรับน้องกงพานบ้านกงพานเมื่อนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาจีนครับ ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน ปลาตองกายเห็นอยู่ตัวหนึงครับ ก็ถือว่ามันนี่ครับพี่น้องน้องนี่ครับ สรุปปลาให้เบิ่งคร่าวๆครับพี่น้อง เราจะพบพ่อกันไหมน้องนาครับ สำหรับน้องนี่ก็ ขอตัว กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ